สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาอธิบายใบงานนะคะ เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่สี่นี้นะคะ จะเป็นใบงานของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใบงานวิชาแรก วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องพยัญชนะไทยค่ะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบพยัญชนะให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้ พร้อมระบายสีค่ะ ภาพแรกนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ภาพกอไก่ อ่า นะคะ คุณครู คุณครูใบ้ให้หนึ่งข้อนะคะ เฉลยให้ดูนะคะ ก็จะมีพยัญชนะไทยใช่ไหมคะลูก ตัวแรกนะคะ กอไก่ คอควาย ขอไข่ ขอขวด ใช่ไหมคะ ก็ดูค่ะพยัญชนะให้ตรงกับรูปภาพ แล้วก็วงกลมแบบนี้ค่ะ ตามตัวอย่างค่ะ เรามาดูข้อต่อมานะคะ อ่าไหนลองดูสิลูก ตัวนี้นะคะ ตัวอะไรคะ มอม้า ตอเต่า ลอลิง งองู เอ๊ะ ตัวไหนหรอ ใช่ไหม ถ้าสมมติถ้าไม่อ่านลูกๆจะวงกลมกันถูกไหมนะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะ ใบงานแผ่นต่อมาค่ะ ใบงานวิชาภาษาไทยเหมือนกันค่ะ เรื่องพยัญชนะไทยนะคะ ก็วงกลมล้อมรอบพยัญชนะให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้เช่นเดียวกันค่ะก็จะมีใบงานแบบนี้นะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ เรื่อยๆลงมาแบบนี้ค่ะ ทบทวนนะคะ ต่อมาค่ะ ใบงานแผ่นนี้ค่ะ ไม่วงกลมแล้วนะคะ แต่ยังเป็นเรื่องพยัญชนะไทยอยู่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้พร้อมระบายสีค่ะ ตัวแรกนะคะ ไม่ยากนะคะ กอไก่ใช่ไหมคะ ขอไข่ นักเรียนเขียนให้ครบค่ะ จนถึงตัวอะไรนะคะ พยัญชนะตัวสุดท้าย เก่งมากเลยค่ะ ฮอนกฮูกค่ะ พยัญชนะไทยของเรานะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีให้คุณครูสวยงาม แล้วก็ลองฝึกหัดทบทวนอ่านอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แผ่นต่อมาค่ะ ยังอยู่ที่พยัญชนะไทยค่ะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนพยัญชนะที่ขาดหายไปค่ะ ตัวแรกเลยก็มีกอไก่มาให้ใช่ไหมลูก ต่อมาต้องเป็นตัวอะไร เก่งมากค่ะ ขอไข่ค่ะ ต่อไปล่ะคะ เก่งค่ะ ขอขวดค่ะ นักเรียนก็เขียนมาเรื่อยๆนะคะ ท่องแล้วก็เขียนค่ะ จะได้จำได้ไม่สับสนนะคะ เขียนให้ตัวเต็มบรรทัดนะคะ มีเส้นปะบรรทัดเห็นไหมลูก นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานค่ะ จงเติมเครื่องหมายนะคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ เป็นใบงานคณิตศาสตร์นะคะ ข้อที่หนึ่ง จำนวนเลขตัวแรกเลยค่ะ เลขอะไรคะ เหมือนเป็ดว่ายน้ำ เลขสองค่ะ เก่งมากเลย ต่อมาค่ะ เลขอะไรคะที่เหมือนนกบิน เลขสามค่ะ เก่งมาก ระหว่างสองกับสามนะคะ สองมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับสามคะ นักเรียนลอง เอานิ้วมือนะคะ ขึ้นมานับดูนะคะลูก อีกข้างหนึ่ง ข้างซ้ายสองนิ้ว ข้างขวาสามนิ้วนะคะ ไหนลองดูสิคะว่า ระหว่างสองกับสามเนี่ย สองมันมากกว่าหรือน้อยกว่าสามนะคะ ถ้าตัวไหน อ่า สมมติว่าถ้า ถ้าเลขสองเนี่ย สมมุตินะคะลูก สองน้อยกว่าสามนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายที่มีปากแหลมๆเนี่ย ไปทางด้านเลขสองค่ะ นะคะ ตัวไหน จำนวนไหนที่มากกว่า นะคะ ข้อ ข้อไหนที่มากกว่านะคะ ก็ให้เขียนปากแหลม อ่า ให้เขียนปากอ้าๆแบบนี้นะคะ กว้างๆ ไปหาด้านนั้นค่ะ อย่างเช่นเลขสองใช่ไหมคะ สองกับสาม สองกับสามนะ ข้อหนึ่งก่อนนะคะ สอง น้อยกว่าสาม นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจำง่ายๆเลย เลขตัวไหนน้อยกว่า ให้เอาปากแหลมๆที่มันแคบๆนะลูก มันน้อยไงคะ มันแคบ ชี้ไปทางด้านตัวนั้น แล้วถ้าเป็นข้อสองล่ะคะ ห้ากับสี่ ห้า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับสี่คะ ใช่แล้วค่ะ ห้า จะต้องมากกว่าสี่ค่ะ นักเรียนลองเอานิ้วมือนะคะ ขึ้นมาค่ะ ห้า นิ้วนะคะ มือซ้าย กับมือขวาอีกสี่นิ้วนะคะ ก็จะทราบว่า ห้า มากกว่าสี่ เพราะฉะนั้นการเขียนเครื่องหมายในข้อที่สองนี้นะคะลูก หนูจะต้อง ใช้เครื่องหมายแบบนี้ค่ะ เขียนปากกว้างๆเลย ไปทางเลขห้านะคะ แล้วให้ปากแหลมๆเล็กๆเนี่ย ชี้ไปทางเลขสี่เลย นะ เพื่อให้ก่อนรู้ว่าสี่เนี่ยเธอน้อยกว่าห้านะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามมาที่คุณครูหน่อยนะคะ ทักมาหรือว่าวิดีโอคอลมาที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่สอนได้ค่ะ แต่ว่าต้องให้เด็กๆเขียนเองลงมือปฏิบัติทำเองนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะ ประกอบให้สวยให้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ และศูนย์ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในผลผลไม้ตรงนี้นะคะ หนึ่งจำนวนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบ นั่นหมายความว่าจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงค่ะ อย่างเช่น ข้อนี้นะคะ สอง น้อยกว่า นอยน้อยไม่โทน้อย กวอากว่าไม่เอกกว่า น้อยกว่า มีเลขสองเหมือนเป็ดว่ายน้ำใช่ไหมคะ สอง มันน้อยกว่าอะไรบ้างล่ะคะ จำนวนที่อยู่ต่อไปจากสองค่ะ นะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะลูกนะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า เอาขอโทษค่ะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบนะคะ นักเรียนก็ลองดูค่ะว่าจำนวนอะไรคะ ที่สองน้อยกว่าเขา อย่างเช่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สองน้อยกว่าอะไรบ้าง เยอะแยะเลย นักเรียนเลือกมาเพียงหนึ่งจำนวนเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะ สมมุติได้อีกหนึ่งข้อค่ะ เลขอะไรนะคะ เหมือนเรือใบ เลขสี่ค่ะ มอากอมากกวอากวาไม่เอกกว่า มากกว่า สี่มากกว่า สี่มากกว่าอะไรคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ จำนวนที่อยู่หลังจากสี่ค่ะ ก็จะน้อยกว่าสี่ เริ่มจากศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเพียงหนึ่งจำนวนค่ะ คุณพ่อคุณแม่สอนเด็กๆได้นะคะ ต่อมาค่ะ ฝึกฝนตนเองนะคะ เป็นมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ ของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ จงเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ข้อที่หนึ่งค่ะ มีเลขมาให้นะคะ สามจำนวนค่ะ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสอง ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลองเปรียบเทียบดูค่ะว่าจำนวนใดนะคะ ที่มันน้อยสุดเลย ก็นำมาเขียนในช่องว่างตรงนี้นะคะ ตัวแรก ต่อมาอะไรคะที่มากกว่าสอง อ่า มากกว่าสองนะคะ ที่เรียงลำดับกันมานะคะ อ่า ก็เป็น สอง ค่ะ แล้วก็สี่ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ นะคะ อันนี้นะคะข้อที่สองค่ะมีสี่มีสามมีสองใช่ไหมนักเรียนก็เรียงจากน้อยไปหามากค่ะก็จะเป็นอะไรคะ สอง สาม สี่ ข้อนี้นะคะนักเรียนทำเองนะคะต่อมาค่ะจงเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะจากมากไปหาน้อย ก็จะมีนะคะเขาให้มานะคะมีเจ็ด เก้า หกเรียงจากมากค่ะดูในช่องนะคะจำนวนที่เขาให้มาในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้จำนวนใดนะคะที่มากกว่านะคะ อ่าเก่งมากค่ะเลขเก้าก็เก้ามาเขียนช่องแรก นะคะเก้าและอะไรต่อคะที่เรียงจากมากไปหาน้อยเก้าแล้วก็ไปเจ็ดค่ะ แล้วก็ หกค่ะเก่งมากค่ะ ในงานแผ่นต่อมาค่ะ เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะเรื่องกาลเวลาค่ะแบบปฏิทินนะคะเป็นปฏิทินของ อะไรคะเนี่ยอ่า เดี๋ยวคุณครูจะพูดให้ฟังนะคะจะมีใน การตอบคำถามท้ายใบงานด้วยนะคะ เป็นปฏิทินเดือนกันยายนค่ะพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนเห็นไหมคะลูกกอะนอกันยออายายอโอนอยนกันยายน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด กี่วันคะ สามสิบวันค่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบนะคะอ่าดูต่อไปนะในสัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะเนี่ยวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ อ่าแล้วมาตอบคำถามค่ะ หนึ่งวันที่นักเรียนวงกลมล้อมรอบตรงกับวัน วันที่ เดือนและปีพศใด สอง สิ่งที่นักเรียนจะทำนะคะก็คือเขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบวันที่ในปฏิทินที่กำหนดให้มาหนึ่งวันพร้อมตอบคำถามที่กำหนดให้ก็คือให้หนูเนี่ยเลือกนะคะเลือกเลือกมาค่ะหนึ่งวันค่ะ ว่าหนูชอบเลขอะไรหนูวงกลมเลยนะคะแต่ต้องมีแผนต้องมี เอ่อแพลนก่อนนะคะว่าในวันนั้นน่ะหนูจะทำอะไรนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า เอ่อ คุณครูหน่อยนะคะสมมุติว่า คุณครูหน่อยวงกลมเลขเลขยี่สิบอ่าวันยี่สิบนะคะยี่สิบ วันที่นักเรียนวงกลมล้อมรอบตรงกับวันวันที่เดือนและปีพศอะไรวันที่ยี่สิบที่คุณครูหน่อยวงกลมนะคะจะตรงกับวันอะไรเนี่ยลองดูซิ อ่าตรงกับวันจันทร์ค่ะวันจันทร์นะคะวันที่ทุกคนนะคะ เอ่อ ปกติแล้วถ้าไม่เป็นโควิดไม่ไม่มีสถานการณ์โควิดนะคะทุกวันจันทร์เริ่มจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเด็กๆก็ต้องมาโรงเรียนเนาะอ่ะวันที่ยี่สิบคุณครูหน่อยก็วงไว้ค่ะวันที่ยี่สิบค่ะ เดือนเดือนอะไรคะเนี่ย เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สองสิ่งที่นักเรียนจะทำ คุณครูหน่อยก็จะอ่านหนังสือคุณครูหน่อยก็จะเขียนว่าฉันจะอ่านหนังสือหรือว่าหนูจะอ่านหนังสือหรือผมจะอ่านหนังสือนะคะ แต่นักเรียนนะคะ ไม่จำเป็นต้องซ้ำกับคุณครูหน่อยก็ได้จะเป็นวันไหนก็ได้ค่ะในเดือนนี้จะมีทั้งหมดสามสิบวันนะคะเลือกเอาเพียงหนึ่งวันค่ะต่อมาค่ะ วิชาสังคมค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกในช่องสินค้าที่มีความจำเป็นและใช้เครื่องหมายกากบาทในช่องสินค้าที่ไม่มีความจำเป็น มีอยู่สองช่องให้เลือกนะคะจำเป็นกับไม่จำเป็น นะคะสินค้าของเราก็จะมี ที่หนึ่งค่ะกระเป๋านักเรียน เสื้อผ้า อมยิ้ม ของเล่นราคาแพงน้ำอัดลมดินสอ อาหารแผ่นการ์ตูนยาสีฟันหนังสือการ์ตูน อะไรบ้างคะที่สำคัญและไม่สำคัญ ขอขอโทษค่ะอะไรคะบ้าอะไรบ้างคะที่จำเป็นและไม่จำเป็นนะคะก็เลือก กากบาทและเครื่องหมายถูกให้ถูกต้องนะคะอย่างเช่นกระเป๋านักเรียน นักเรียนว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นคะ เก่งมากค่ะจำเป็นถ้าจำเป็นทำเครื่องหมาย ถูกค่ะนะคะแล้วก็ทำข้อต่อไปให้ครบถึงสิบข้อนะคะ เป็นงานวิชาศิลปะค่ะ ให้นักเรียนระบายสีตามรูปร่างที่กำหนดให้แล้วเติมเส้นเพื่อให้เป็นรูปภาพก็คือว่าอย่างเช่นภาพแรกใช่ไหมคะเป็นรูปนะคะเป็นรูปลักษณะ ทรงอะไรคะวงกลมค่ะทรงกลมนักเรียนก็ช่องนี้นะช่องแรกนะคะหนูก็เขียนเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้เลยนะคะ พอช่องต่อมาใช่ไหมคะนักเรียนก็ลองคิดดูสิคะว่าสิ่งรอบตัวของนักเรียนเนี่ยอะไรบ้างคะที่มีรูปลักษณะวงกลม นะคะ อาจจะเป็น พระอาทิตย์นะคะวันที่พระจันทร์เต็มดวงหรือว่าจะเป็นลูกบอลนะคะลูกบาสเกตบอลอ่าอมยิ้มก็ได้นะคะก็มีลักษณะวงกลมเหมือนกันนะคะก็คือภาพแรกนะเอาใหม่นะคะช่องแรกให้ วาดเหมือนภาพที่เขากำหนดมานะคะเป็นวงกลมใช่ไหมหนูก็วาดเป็นวงกลมพอช่องสุดท้ายก็ให้วาดเป็นภาพตามจินตนาการค่ะนะคะ อันนี้ภาพอะไรคะกี่เหลี่ยมคะเนี่ยหนึ่งสองสามสามเหลี่ยม อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานนะคะ งานบ้านงานบ้านเห็นไหม งานบ้าน ให้นักเรียนเขียนชื่อห้องต่างๆภายในบ้านลงในก้อนเมฆและระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะที่เป็นชื่อห้องต่างๆภายในบ้าน แต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะลูก เขามีก้อนเมฆมาให้หนูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก้อน เลือกมาแค่สี่ห้องแค่นั้นพอค่ะ แต่ถ้าใครไม่ครบสี่ห้องก็ไม่ผิดนะคะ ไม่เป็นไร มีเท่าไหนเขียนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับการอธิบายใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ